ฮัลโหล ผมทำอะไรอ่ะ
Natthew ไปร้องเพลงครับ เพลงอะไรดีครับ
บอกมาไม่พูดด้วยกับผมเลยผมมาร้องหลายครั้งยังไม่คุยด้วยเลยได้แต่ส่งแต่รอยยิ้มให้ผมเนี่ย บอกไม่ส่งแต่รอยยิ้มให้ผมอย่างเดียว บอกไม่ผมบอกเลยส่งแต่รอยยิ้มให้ผมอย่างเดียวเนี่ย
ละครับตอนนี้นะครับ Natthew พร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงนี้กันมอบให้กับคุณตา
โอ้โห อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน ผมนั่งโต๊ะได้ไหมครับเนี่ย
พรหมลิขิตบันดาลชักพา เดินให้มาพบกันทันใด
ต่อให้อยู่กันแสนไกลผมลิขิตดลจิตใจฉันจะได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยจะเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา คืออย่าง อยู่แสนไกลก็ไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร
ไม่ใช่
คู่ครองแท้จริงพี่กี่ร้องด้วยร้องด้วย
จะอาอิงและยิ่งปานใด ไม่อยากกันที่จะสนใจคงพบเหตุแห่งเพศภัยรักกันไปกันให้คลาดคลา โซโล่
เป็นเพลงไว้ที่ถูกใจทุกคนในที่นี้มากนะครับ
ชอบ
สองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา ว่าคุณหนุนพาผมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแค่ดูรู้ชื่อตรงกัน ก็รู้สึกนึกรักกันใจ แค่ผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม การเดิน มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร ลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอปรน ให้กับฉัน
ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปลิดลนแสงละมูลเธอให้กับฉัน เป็นไงครับเป็นการที่ไม่ได้ซ้อมกันมาเจอกันวันนี้นะฮะคุณตาเมื่อกี้คุณตา ครับคุณตาครับ ได้ครับได้หลายนิดเลยครับ
เพราะว่าผู้บ่าวแสนสั้น
ปรบมือหน่อยครับ ตายละ
คุณตาร้องเพลงแบบว่าสอนพวกเราด้วยนะ เราเกิดมาเนี่ยชีวิตมันแสนสั้นนะ รีบทำความดีกันเยอะๆนะครับนะฮะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะฮะเมื่อกี้คุณตาขอหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือมา แต่ว่าตอนนี้เราหาสาวนาเกลือก่อนเชิญครับสาวนาเกลือคุณตาครับคุณตาคนไหนอยากร้องหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือครับ คุณตามาเป็นหนุ่มนาข้าวสักหนึ่งคนได้ไหมฮะ นี่ ตัวแทนฝั่ง Natthew นะฮะคุณตาหนุ่มนาข้าวไหมครับเดี๋ยวผมกับพี่เต้ยจะทิ้งท้ายไว้หนึ่ง มีเนื้อ
มีเนื้อ
ใช้อินเทอร์เน็ตทรูนะฮะเร็วปื๊ดเร็วปื๊ด นี่
ตอนนี้เขาไม่มีบริการจ่ายล่วงหน้าด้วย
เอาสาวนาเกลือก่อนเอาสาวนาเกลือก่อน
อ่ะ
รุ่นนี้ไม่นาเกลือแล้วโอ้โห นะ
อันนี้นาอะไรครับเนี่ย
นี่ ตากแดดซะหัวแดงเลย <laughs> พี่ร้องได้ใช่ไหมเอา เดี๋ยวพี่ร้องคู่กับ Natthew เลย
โอ้ยร้องเพลงนี้ไม่เป็น
เอาไหม พี่ร้องคู่กับ Natthew เลย
โอ้ยผมร้องเพลงนี้ไม่เป็นนะพี่ ว่า
พี่คอไปด้วย นะแต่ว่าเอาเป็น นี่เลย พี่ชื่ออะไรครับ พี่กระแตนะครับพี่กระแตนะฮะ
โอ้ยผมร้องเพลงนี้ไม่เป็นนะ
เดี๋ยวเรา featuring กับพี่กระแตมาพี่กระแตถือไมค์ไว้มีไมค์หนึ่งตัวนะครับคุณตาครับเพลงนี้นะครับเราจะมอบให้กับคุณตานะครับเป็นการ featuring สดบนเวทีนะครับ
มองเห็นไหมครับมองเห็นนะฮะ
ฮะ เฮ้ยน้องเฮ้ยเดี๋ยว Natthew
ครับ
ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะไม่อันนี้ยังไม่เห็นเลย
เอาเห็นนะ
ใครถือให้หน่อยได้ไหมครับ
ต้องมา Natthew เหรอ Natthew
เอาแล้ว กลับล้อเล่นแหม
ถือไว้ส่วนตัวก็ได้
สายตาสั้นยุคนี้สายตาสั้น
แบ่งกันใช้แบ่งกันใช้ เอาลองดูนะได้ไหมฮะ
พี่กี่ร้องไปด้วยนะผมร้องไม่เป็นจริง เครียดอะ รู้สึกเครียดอะ อ่ะเร็ว
นึกไม่ออกเลย ถูก
ผมช่วยอะไรพี่ไม่ได้นะ
บ้านของพี่พังนา
โอ้แฟนคลับร้องได้หมดเลยเฮ้ย
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ผมเป็นคนถือเนื้อดีกว่า
พี่มาเจอคนงามคนงามบ้านอยู่ดาวคะนอง
ถูกแล้ว อุ้ยนี่ไม่ต้องดูเนื้อเลย
ร้องอยู่บ้านทุกวัน อย่าไป เรียก
อารมณ์
ลง
ลงแล้ว
โอ้ลงได้ยังไงเนี่ย ได้หมดเลย โอ้ขอโทษโอ้โหคุณตาผมรู้สึกผิดเลยจริงเอางี้ดีกว่าเอาเป็นเพลงคู่เอาใหม่ที่เราสามารถเล่นด้วยกันได้
ไม่ใช่ความผิดผมนะ
เพลงอะไรนะ อ๋อเพลงเช้งเพลงเช้ง
ยากไป ยากไปสำหรับผมด้วย
ยากไป มายากไป
เพลงผมเองนะเนี่ย
ยากไปสำหรับคุณตาด้วย เดี๋ยวก่อนนะเอาเพลงอะไรครับคุณตาครับ อ๋อ ลอยกระทงหลงทาง
อ่ะแล้วแต่ร้องได้
เอาเพลงนี้แล้วกันคุณตาผมรู้ว่าอย่างคุณตาเนี่ยต้องเต้น
อ่ะ
ต้องเต้น เต้นนะ
ขึ้นไงเนี่ยเพลงเนี้ย เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครฉันมีแต่ห่วงใยถ้าเธอแน่จริงโปรดทิ้งความคิด ทางนี้ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว ย้อนกลับไปเองไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักจริงจังเธอน่ะทำให้ฉันต้อง บอกเนื้อมาใจเธอแต่ต้องเจอเธอกันอยู่ทุกวัน สักครั้งก็ยังไม่ทักทายดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้ม สบายคงจะพบใครใคร เธอหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปห่วงและกังวล คนอื่นคงจะไม่ เธอทิ้ง เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ฉันนี้และห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ฉันนี้นะห่วงใย รักแท้แน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันว่าไงคนเดียว
โอ้โห วันนี้เราเรียกว่า ข้างตัวนี่แถไปเรื่อยเลย
ไปเรื่อยๆสนุกสนุกสนุกครับ
แต่ว่าช่วงนี้ครับยังอยู่ต่อนะครับกับ Natthew นะครับเพราะวันนี้ Natthew ยังมีเพลงมาฝากกับคุณตาด้วยแล้วก็พี่ๆแฟนคลับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับวันนี้ผมในนามวง
ครับ อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ
Good AfterMoon นะครับและพี่เต้ยเนี่ยก็ถือว่าดีใจมากๆนะครับที่ทางทรูออนไลน์นะครับ เชิญพวกผมสองคนเนี่ยมาร่วมกับ Natthew เพื่อมาร่วมมอบความสุขนะครับรวมไปถึงมอบเงินบริจาคให้กับคุณตานะครับก็ ขอให้คุณตาทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุยืนยาวร้อยร้อยปี ครับเดี๋ยวอยู่ต่อกับ Natthew เลยครับ
ครับขอบคุณครับเอาปรบมือให้พี่กีกับพี่เต้ยด้วยครับ เอาล่ะเราหมดช่วง